สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magician Horo นะคะ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยกับการทำนายดวงนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงรายเดือนประจำเดือนสิงหาคม 2563 นะคะ จะเป็นดวงของคนทั้ง 7 วันนะคะ แล้วก็จะเป็นดวงของคนที่เกิดวันจันทร์ด้วยนะคะ ใครที่เกิดวันจันทร์ที่เข้ามาฟังในคลิปนี้นะคะ ถ้าถูกใจถูกชะตานะคะ แล้วก็ดวงเราสมพงษ์กันนะคะ ก็ดวงก็อาจจะมีความแม่นยำนะคะ แต่ใครหลายๆคนก็อาจจะดวงอาจจะไม่ได้สมพงษ์กันนะคะ ความแม่นยำก็อาจจะไม่มีนะ เพราะฉะนั้นให้ทุกคนฟังไว้เป็นแนวทางค่ะ ทุกคนมีภาวะการตัดสินใจของตัวเองนะคะ ให้ฟังไว้เพื่อความไม่ประมาทในการใช้ชีวิตนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง แล้วก็กดไลค์ให้กับแม่หมอปูด้วยนะคะ เป็นกำลังใจเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ในเดือนนี้นะคะ แม่หมอจะหยิบไพ่ทั้งหมด 10 ใบนะคะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ใบที่ 1 ค่ะ ได้ไพ่ The Hermit คนวันจันทร์ได้ไพ่ The Hermit ช่วงนี้เหมือนอยากจะอยู่ในโลกส่วนตัวนะคะ อยู่ในโหมดของตัวเองนะคะ ใช้ชีวิตแบบสมถะปล่อยวาง เข้าใจโลกเข้าใจสัจธรรมนะคะ แต่ The Hermit เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับความรู้ ใครบางคนก็ศึกษาหาความรู้นะคะ โหราศาสตร์นะ การวิเคราะห์หรือว่าวิชาการต่างๆนะคะ The Hermit บางคนก็อยู่ในช่วงของการทบทวนสิ่งต่างๆ ทบทวนการเรียน ทบทวนในเรื่องของการงาน ทบทวนในเรื่องของความรักนะ จะเดินหน้าต่อดีหรือจะถอยหลังดีนะคะ The Hermit เนาะ ก็การค้าการขายอะไรในเดือนนี้มันจะดูนิ่งๆนะคะ The Hermit เนาะ ต้องขยันหมั่นทำบุญนะคะ บางคนอาจจะมีเรื่องของการไปปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐานก็ได้นะคะ ใบที่2ค่ะนะคะ ได้ไพ่อัศวินเหรียญค่ะ อัศวินเหรียญน่ะเห็นไหม The Hermit มาเป็นใบแรก เมื่อกี้หมอปูพูดว่าการเงินมันจะดูนิ่งๆนะคะ นิ่งๆ แต่อัศวินเหรียญเนี่ยใครบางคนอาจจะมีเรื่องของการกู้แบงก์กู้ธนาคารทำสินเชื่อ เงินทุนหมุนเวียนค่ะ รับซ้ายจ่ายขวานะคะ เงินจะไม่ค่อยนิ่ง แต่ก็เงินก็ไม่ขาดมือ เพราะฉะนั้นถ้ามีเงินมามีรายได้เข้ามาพยายาม ใช้จ่ายให้เป็นประโยชน์นะคะ ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ใครบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เกี่ยวข้องกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ สิ่งของของมงคลต่างๆ ที่เราจะต้องเก็งกำไรหรือได้กำไร เพราะฉะนั้นใครที่เกี่ยวข้องกับสิ่งของมงคลต่างๆ หรือทำการค้าการขายในเรื่องของตรงนี้ แม่หมอมองว่าก็ไปได้ดีนะคะ ก็ถ้าใครเกี่ยวข้องนะ ใบที่2 ใบที่3ค่ะนะคะ อัศวินถ้วยค่ะ อัศวินถ้วยได้เพื่อนที่ดีได้มิตรที่ดี นะอาจจะได้รับข่าวดีจากทางไกลจากเพื่อนฝูงนะคะมีเพื่อนหรือว่าถ้าใครที่ยังโสดอยู่ขึ้นอัศวินถ้วยเนี่ยคุณกำลังที่จะมีความรักเข้ามานะคะ ใบที่4ค่ะนะคะ10เหรียญ10เหรียญจะเกี่ยวข้องกับที่ดินมรดกอสังหาริมทรัพย์ใครที่ทำอสังหานะคะแม่หมอก็มองว่าก็อาจจะมีทุนมีกำไรเข้ามาให้เราได้ชื่นใจนะคะ10เหรียญหรือว่าจะได้เงินจากคู่ครองคนรักนะคะ10เหรียญใบที่7ใบที่5ค่ะนะคะ7ไม้เท้า7ไม้เท้าคือการต่อสู้แข่งขันนะคะในช่วงเดือนนี้คนวันจันทร์เนี่ยอาจจะต้องทำอะไรก็ต้องทุ่มเทจะต้องขยันนะใครบางคนจะต้องเกี่ยวข้องกับการวิ่งเต้นเส้นสายการทำงานการที่เราจะต้องพัฒนาฝีมือนะคะให้เก่งให้ฉลาดนะแล้วก็อาจจะต้องบางคนน่ะมีงานเข้ามาตลอดเลยทำงาน7วันทำงานเลยนะคะหรือว่าเราเนี่ยอาจจะต้องมีเรื่องของการทำงานอะไรก็ต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณหรือการแก้ไขเฉพาะหน้านะคะ ใบที่6ค่ะนะคะได้ไพ่ราชินีถ้วยค่ะราชินีถ้วยเป็นไพ่แม่บ้านแม่ศรีเรือนนะคะใครหลายๆคนก็อาจจะเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนทำกับข้าวดูแลสามีนะคะแล้วก็อาจจะเป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นด้วยนะคะช่วงพวกไพ่ ราชินีถ้วยเนี่ยอารมณ์จะค่อนข้างอ่อนไหวอาร์ติสมากเลยนะคะ ใบที่7ค่ะนะคะได้ไพ่7ดาบใบที่8ค่ะได้ไพ่10ถ้วย ใบที่9ค่ะได้ไพ่3ดาบใบที่10ค่ะได้ไพ่ราชินีเหรียญนะคะเปิดออกมาหมดแล้วนะคะก็ สถานการณ์นะคะ7ดาบจะบ่งบอกถึงว่าในเดือนนี้เราทำอะไรก็ตามเราต้องมีเล่ห์เหลี่ยมมีไหวพริบปฏิภาณบางคนก็อาจจะทำงานหลายอย่างรับจ็อบหลายอย่างนะคะหรือว่าจะเกี่ยวข้องกับการ อบายมุขทั้งหลายเล่นหวยเล่นหุ้นเล่นแชร์นะคะแล้วก็ถ้าเราไม่ไปโกงเขาเขาก็อาจจะโกงเรานะคะขึ้นไพ่7ดาบเนาะใครบางคนจะต้องเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาๆนะคะหรืออาจจะยังกำลังที่จะคิดเปลี่ยนงานอยากย้ายงานนะคะมีภารกิจมีงานอาชีพเสริมหลายๆอย่างนะคะ10ถ้วยค่ะบ่งบอกว่าการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมจะดีนะคะหรือว่าใครหลายๆคนก็อยู่ในช่วงสภาวะของการว่างงานตกงานกำลังมองหาแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องทำอะไรนะคะมีความสามารถในด้านไหนนะคะก็เราก็ต้องลองพิจารณาดูนะคะแล้วก็ศึกษา ก็ค้นหาตัวเองให้เจอนะคะค้นหาในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำแค่นั้นเองนะคะก็3ดาบค่ะบ่งบอกถึงภาวะการตัดสินใจนะมีเรื่องของความหงุดหงิดกังวลใจไม่สบายใจคนรอบข้างทำให้เราหัวร้อนนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องใจเย็นๆนะคะ ราชินีเหรียญค่ะใบสุดท้ายนะเป็นเรื่องของการหมุนเงินนะรับซ้ายจ่ายขวาจับเงินก้อนใหญ่เช่นเดียวกันนะคะก็บทสรุปในเดือนนี้สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะในเรื่องของการงานก่อนละกันการงานก็ถือว่าคุณเนี่ยมีความขยันนะมีเรื่องของการพัฒนาตัวเองเรียนรู้อยู่ตลอดเรื่อยๆมีเรื่องของการตัดสินใจเข้ามานะคะทำอะไรก็ต้องใช้ความอดทน แล้วก็แม้ว่าการแข่งขันมันค่อนข้างที่จะสูงนะคะแต่คุณก็มีเล่ห์เหลี่ยมมีวิธีการนะคะที่จะ ดึงลูกค้าเข้ามาหาคุณได้นะคะดึงลูกค้าเข้ามาเนาะในเรื่องของการเงินค่ะแม่หมอมองว่าเดือนนี้คนวันจันทร์ก็เงินรายได้ก็ยังคงหมุนเวียนได้ดีอยู่นะคะใครทำการค้าขายอะไรไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะคะก็ยังพอมีกำไรเข้ามาแต่ว่าเงินเก็บเนี่ยอาจจะไม่มีนะใครไปลงทุนร่วมหุ้นอะไรใครก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะเพราะว่า7ดาบเนี่ยมันหมายถึงการถูกโกงถูกหักหลังถ้าเราไม่เหลี่ยมเขาก็เหลี่ยมใส่เราอะนะคะก็ไปพูดไปคุยอะไรส่วนใหญ่ก็เป็นผลประโยชน์ไปหมดนะพวกอัศวินเหรียญเนี่ยคือแล้วก็อาจจะมีเรื่องของใจใหญ่ใจโตใช้เงินเยอะนะคะถือว่าตัวเองหาเก่งแล้วก็อย่างที่บอกแหละมันก็จะใช้เก่งเช่นเดียวกันนะมันก็จะไม่มีเงินเก็บนะคะก็บางทีอาจจะได้บารมีคู่ครองคนรักช่วยเหลือนะคะพวก10เหรียญ ในเรื่องของความรักค่ะ ไพ่ความรักก็ค่อนข้างขึ้นชัดเจนนะคะใครบางคนก็มีดวงเกณฑ์การตั้งครรภ์สำหรับบางคนนะเพราะว่ามันมีราชินีถ้วยกับ10ถ้วยพวกนี้เป็นไพ่ตั้งครรภ์นะคะ คนที่มีความรักดีอยู่แล้วนะคะก็มีความรักที่มีความสุขดีพากันกินนะคะพากันช้อปปิ้งทำอาหารเข้าครัวนะคะก็มีสิทธิ์อ้วนนะคะทั้งผัวทั้งเมียทั้งคนรักนะคะมีสิทธิ์อ้วนนะคะใครโสดอยู่ก็เชื่อว่านะในช่วงนี้อาจจะมีคนเข้ามาแจกขนมจีบนะคะแต่ก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณแหละนะคะว่าคุณจะ ถูกใจไหมนะคะจะเลือกไหมนะคะก็อัศวินถ้วยเนาะกำลังที่จะมีความรักเข้ามาพัวพันเป็นหนุ่มนักรักนะคะจริงๆไพ่อัศวินถ้วยเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเพื่อนฝูงหรือว่า ใครบางคนเนี่ยทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเสื้อผ้าการเมนต์อะไรเงี้ยนะคะก็ถือว่ายังไปได้ดีอยู่นะ ในเรื่องของสุขภาพค่ะเดือนนี้สำหรับคนวันจันทร์ก็ จริง The Hermit ก็จะเป็นเรื่องของโรคซึมเศร้าเรื่องของแบบอาการเหงาหรือว่าเป็นในเรื่องของระบบลำไส้ระบบขับถ่ายนะคะแล้วก็สามดาบจะเป็นเรื่องของภูมิแพ้ผื่นคันเป็นหวัดไอจามนะคะ ผื่นคันเป็นหวัดไอจามเนาะก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะแล้วก็อย่าพยายามทานเก่งกินเก่งนะคะก็กินมากก็ต้องลดน้ำหนักด้วยนะคะเพราะไพ่ราชินีถ้วยเป็นไพ่น้ำหนักขึ้นอ้วนนะคะ ค่ะอันนี้ก็คือโดยรวมนะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ในเดือนนี้นะคะก็ให้ทุกคนฟังไว้เป็นแนวทางก็แล้วกันค่ะสิ่งใดที่หมอปูทายไปแล้วถ้าเป็นประโยชน์ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ ก็อันไหนที่ฟังแล้วมันไม่สามารถที่จะไปเป็นประโยชน์กับทุกคนได้ก็ผ่านๆไปนะคะถือว่าดวงเราอาจจะไม่มีความสมพงษ์กันนะ อ่ะก็จบค่ะนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะหวังว่าการทำนายในครั้งนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านหลายๆคนนะคลิปนี้แม่หมอก็ขอจบการทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากกดติดตามช่อง Magician Horo ด้วยนะสวัสดีค่ะ